สวัสดีแฟนๆนะครับของ PFC แล้วก็แฟนๆของโคนันด้วยนะ
เฮียเบอร์วันนี้ โอ้ยน่ารักวันนี้โคนัน
วันนี้ก็ ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาร่วมร้องเพลงในวันนี้นะครับ โคนันก็เป็น ตัวการ์ตูนนะครับที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก ได้ไหม แต่จริงๆทันตอนหลังๆ
โอ้ย หลา
ที่ชอบเขานะครับเขาก็แบบเป็นคนฉลาดดีอยากฉลาดแบบนั้นบ้าง ก็เลยอยากจะมีอะไรจะบอกทุกคนนะครับว่าอยากสืบคดีต้องไปหาโคนัน แต่ถ้าอยากมีกันละกันต้องมาหาผลิตนะ
เปลี่ยนคำสุดท้ายหรือเปล่า เอเวียงเอเวียง น้ำฟอง
มีคดีต้องบอกโคนันแต่รักเธอจังต้องบอกยังไง
เอ้ย
มา เอ๊ะอันนี้แจกได้หรือเปล่าครับ แจกได้ใช่ไหมครับ รบกวนนะฮะ เป็น
อะไรอ่ะ พวงกุญแจ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เหรอ เดี๋ยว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  ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ ตาสบายมาก อ้วนทางนี้ด้วยอ้วน
น้องๆครับน้องๆเอาไปเลย ครับ
เอ้ยน่ารัก
ไปเลยครับผม
เฮีย
ชอบโคนันเพราะอะไรครับ เขาน่ารักเนอะ
น่ารักคนนั้นน่ารัก
เมื่อกี้โคนันลงบันไดมากับผมเนี่ยก็ ตัวจริงน่ารักมากๆเลย <laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาฉลองให้กับ โคนันภาคพิเศษภาคใหม่หน่อยดีกว่านะ ทุกคนครับขอเสียงให้กับโคนันด้วย โคนันเพลงกลอนซ่อนรัก ขอให้ มีคนชมเยอะๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับ เพราะว่าอยากจะดูมาก ที่นี่มีโรงหนังใช่ไหมครับ ไม่แน่นะ อาจจะแอบขึ้นไปดู
ทันเหรอ
เชียร์โคนันแล้วก็เชียร์ผลิตด้วยนะ
เชียร์อยู่แล้ว โอ้ย ผมน่ารักน่ารักวันนี้
Come on! Come on!
Nothing I can say. Yeah.
Come on!
Nothing I can say. Nothing I can say.
ในวันที่เราต้องเถียงกันในเรื่องเดิม
ในบางวันที่เธอที่ร้อน
ที่เธอที่ต้องทำเป็นแยกทางเดิน แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนว่าเธอเป็นส่วนเกินไม่เข้าใจว่าทำไมสรุปแล้วเธอคิดมากไป รู้ฉันเคยบอกรักให้เธอฟังทุกวัน แต่ที่ฉันไม่คิดว่าสำคัญอะไร รักไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่มันอยู่ที่ เธออยากออกมาดู ให้รู้ไปเลยได้ไหมขอโทษที่เอาแต่ใจไม่ใช่เรามันงอกัน
เงาะๆกัน
ขอโทษที่เอาแต่ใจไม่ใช่เราสานสัมพันธ์
สายสัมพันธ์
เป็นคนเดิมแบบเก่าอยู่แล้วเธอไม่คิดไปเองว่าฉันไม่แคร์ ฉันแค่ตัวเอง Hey. There's nothing I can say. Hey. พยายามปรับตัวให้เธอมาน่ารักอีกที แต่มันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ทำไง ฉันคงจะเป็นบ้าไปเธอต้องเสียเธอไป อย่าไปวนอย่าไปฟ้า ช่วยทำให้เธอเข้าใจ รู้ฉันเคยบอกรักให้เธอฟังทุกวัน แต่ที่ฉันไม่คิดว่าสำคัญอะไร รักไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่มันอยู่ที่ใจ เธอไม่อยากออกมาดู ให้รู้ไปเลยได้ไหมขอโทษที่เอาแต่ใจ โทษที่เอาแต่ใจ ฉันเป็นคนเดิมแบบเก่าอยู่แล้วเธอนั้นคิดไปเองว่าฉันไม่แคร์ ฉันแค่เป็นตัวเอง I can change ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
แต่จะให้พูดทุกวันมันก็คงไม่ง่าย Believe me don't lie looking my eye ตั้งแต่วันนี้จะอยู่กับเธอจนวันตาย ไม่เจ้าชู้ว่าไม่เป็นเธอคงดูออกในลีลามันยามาเพื่อลวงหลอกจะใส่หน้ากากเธอขบกันไปทำไมในเมื่อสุดท้ายความสัมพันธ์ของเรามันอยู่ตรงหัวใจ
Nothing I can say to make you smile.
Nothing I can say to change your mind. Nothing I can say to make it right. But we gonna stay together till the day we die. ขอโทษที่เอาแต่ใจ ไม่ใช่เวลามาเงาะเงาะกันเงาะเงาะกัน
โทษที่เอาแต่ใจ
สานสัมพันธ์เป็นคนเดิมแบบเก่าอยู่แล้ว เธอนั้นคิดไปเองว่าฉันไม่แคร์
ฉันแค่เป็นตัวเอง I can't change my style 'cause I was born this way. Yeah. I can't change my mind 'cause I was born this way. Tonight, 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 tonight. Oh, baby.